ไม่อยากให้ลูกยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ วันเกมสำหรับเด็กอายุ 4-7 ขวบมารีวิวให้ดูค่ะ มาดูกันว่าเล่นยังไง ในชุดนะคะก็จะมากับแท่นแบบนี้แล้วก็ตัวพลาสติกที่มีรูปต่างๆนะคะ ทั้งหมด 10 อัน ในพลาสติกเนี่ยก็คือจะมีรูปแล้วก็ สัญลักษณ์ที่ต่างกันนะคะ อย่างอันนี้มีไก่ นี้มียักษ์ ค่ะมีวิธีเล่นนะคะ จะมากับโจทย์หนังสือที่เป็นโจทย์ 1 ถึง 60 โจทย์นะคะ เริ่มจากง่ายไปยาก ก็คือแนะนำจะให้เล่นจากง่ายก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเวลาถ้าเกิดทำได้เนี่ย เขาก็จะรู้สึกภูมิใจอยากจะทำอีกนะคะ วิธีเล่นก็คือเราจะดูภาพสังเกต อันนี้ก็จะเป็นการฝึกสังเกตให้ลูก สมมุติว่าอันนี้จะเป็น แบบตรงแล้วก็มีดอกไม้2อันนะคะ เราก็จะหา ก่อน อันนี้ถ้าเวลาลงเนี่ยมันจะลงเป็นแบบนี้ ค่อยๆลง พลิกไปพลิกมานะคะ ถ้าถูกมันก็จะ พลิกแล้วถ้าถูก ก็คือถูกแล้วเราก็หาอันใหม่ แต่ถ้าผิด อย่างอันนี้สมมุติเราลองปุ๊บ ผิดอย่างนี้ผิด ก็คือก็จะต้องแก้ใหม่
ไม่หรือทำแบบนี้ก็ได้ใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อน
แล้วก็เทใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร
ใส่เข้าไปก่อน
แต่เมื่อกี้เราใส่อย่างนี้ เราใส่อย่างนี้เราผิดใช่ไหม เราก็ต้องเราเอาอีกด้านหนึ่ง มันเป็นการฝึกเหมือนกับว่า try and error นะคะ คือแบบถ้าผิดก็คือลองใหม่ คราวนี้เมื่อกี้แสดงว่าใส่ด้านนี้ผิด เราก็ต้องเอา อีกด้านหนึ่งกลับเข้าไป อย่างนี้ถูกละ ลักษณะนี้นะคะ ก็คือเด็กเนี่ยจะต้องฝึกสังเกต แล้วก็เป็นการเรียนรู้นะคะ เป็นการฝึกความพยายามด้วยว่าที่เราทำให้ถูกแล้วก็แก้ไขใหม่ ไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็นเกมที่ ดีนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ลูกแบบยอมแพ้อะไรง่ายๆ เวลาทำก็อยากให้ทำให้เสร็จนะคะ ในโจทย์เนี่ยก็จะมี 1-60 ด่าน อันนี้จะเป็นง่ายหน่อยก็คือจะแบบ3แถว ถ้าเริ่มยากมาข้างหลังก็คือจะมีแบบจนไปถึงข้างบนเลยนะคะ ก็คือใส่ทุกอัน นี่ 20 โอเค เป็นเกมสนุกๆนะคะ สำหรับเด็กอายุ 4-7 ขวบที่แนะนำค่ะ